คำพูดศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างที่ออกจากปาก หมายถึงเครดิต และความน่าเชื่อถือ บางคนมีปากก็พร่ำไปเรื่อย ไม่แคร์ว่าใครจะคิดยังไง ขอแค่ได้โม้ ใช้คำพูดเว่อร์เวอร์ยกหางตัวเองให้ดูเลอค่า หลอกล่อเพื่อผลประโยชน์ สังคมตอแหลใครอยากพูดอะไรก็พูดได้ เราต้องใช้สติ ใช้สมอง ใช้เหตุผล อย่าเชื่อทุกอย่าง อย่าฟังทุกคน หลายคนยอมทิ้งศักดิ์ศรี ยอมไม่มีสัจจะ ยอมโกหก สร้างเรื่อง สร้างภาพ ทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด แต่วันหนึ่ง คนพวกนี้จะตกต่ำ จนตรอก หมดคุณค่า หมดราคา ไม่มีใครโง่ยอมให้หลอกซ้ำซาก เพราะคำพูดที่ไม่ศักดิ์สิทธิ์ คือเครดิตชั้นเลว บางครั้งการได้เห็นคนเลวๆบางประเภทก็ทำให้ปลง คนใจบอดที่ไม่เคยมองใครในแง่ดี โฟกัสแต่จุดด้อย ความบกพร่องของคนอื่น แต่ไม่มองเห็นความชั่ว ความผิดที่เกิดจากการกระทำของตัวเอง มองอย่างเมตตาและเข้าใจเพราะเขาขี้ขลาด เกินกว่าจะยอมรับความจริง ว่าสิ่งที่ทำนั้นมันน่าอาย กลัวคนจะมองไม่ดี เลยใช้วิธีโทษคนอื่น เพื่อทำให้ทุกข์ในใจคลายลง จุดจบที่น่าสงสารของคนที่ไม่เคยมองเห็น สิ่งเลวร้ายที่ตัวเองก่อ คือสุดท้ายชีวิตจะไม่เหลือใคร ถ้าสำนึกไม่มีจะเป็นคนดีได้ยังไง ไม่ยอมกลับตัวกลับใจก็ต้องปล่อยไปตามกรรม อยากบอกอะไรกับคนที่ชอบโยนบาปไปทั่ว แต่ลืมมองความชั่วที่ตัวทำ อย่าเป็นคนชีวิตดีแค่ในโลกออนไลน์ พยายามอวดทุกสิ่งที่ชีวิตจริงไม่มี อยากให้คนชื่นชมอยากเป็นคนสำคัญไปถึงจุดนั้นจริงๆให้ได้ ไม่ใช่เก่งแต่สร้างภาพเว่นเวอร์ว่าชีวิตดี มีความพร้อมทุกสิ่งสำเร็จทุกอย่าง ถามว่าจริงกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าแคร์ยอดไลค์หมกมุ่นกับคอมเมนต์ ระวังจะแยกไม่ออกว่าอะไรจริงอะไรปลอม ความสุขในชีวิตจริงสำคัญกว่าความ perfect ในโลกสมมุติในสายตาคนที่ไม่รู้จักเรา เราจะเป็นอะไรก็ได้ แต่คนที่รู้ดีที่สุดว่าชีวิตอยู่ณจุดไหนคือตัวเอง มัวแต่ขี้โม้เป็นนักมโนมืออาชีพ แล้วเมื่อไหร่จะข้ามผ่านชีวิตแย่ๆในโลกความจริง คุณคิดอย่างไรกับนักมโนในโลกโซเชียล เรามีความสุขได้ไง ถ้าต้องทำตามความต้องการของคนอื่น แต่ฝืนใจตัวเอง แค่จะคิดยังไม่กล้า กลัวสายตา กลัวคำวิจารณ์ กลายเป็นคนขาดความมั่นใจ เป็นตัวเองผิดตรงไหน ชีวิตใครชีวิตมัน ถ้ามั่นใจว่าไม่มีใครเดือดร้อน แล้วทำไมต้องแคร์ ความคิดคนห้ามยากบอกให้เขาหุบปากก็ไม่ได้ ฉะนั้นทุกอย่างอยู่ที่เราเองว่าเลือกจะใช้ชีวิตแบบไหน เคยไหม อยากทำอะไรทำ อยากลองอะไรลอง ได้เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองจริงๆ เกิดมาชาติเดียว ถ้าจะปล่อยให้ความสุขปลิว ไปตามลมปากคนอื่น จนหมดลมหายใจไม่เสียดายเหรอ ถามจริง ขอขอบคุณบทความคุณปรุยพินรัตน์จาก เฟซบุ๊ก